สวัสดีครับ วันนี้ tamsang ขอเสนอเมนู เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไข่หน้าผัดพริกไทยดำเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วที่ใช้เส้นใหญ่มาคั่วกับไข่แล้วเรามาปรุงสูตรพริกไทยดำนำมาราดเส้น หรือใครจะนำเส้นมาคลุกเลย ก็ตามชอบนะครับ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับ วัตถุดิบก็มีพริกหยวกไทย หอมใหญ่เห็ดออรินจิ แครอท ยอดข้าวโพดนำวัตถุดิบทั้งหมดมาหั่นรวมกันและพริกไทยอ่อนสักนิดหน่อยนะครับ ส่วนไข่ไก่ tamsang ใช้2ฟอง ต้นหอมหั่นท่อนกับพริกชี้ฟ้าแดงครับ กระเทียมสับ และพริกขี้หนูสับ ส่วนพริกไทยดำที่คั่วแล้วมาปั่น tamsang จะนำมาใส่กับพริกกระเทียมและใบมะกรูดไว้เลยครับ วันนี้ tamsang ใช้หน้าของหมูสับครับ มาผัดกับพริกไทยดำเดี๋ยวเราก็มาจัดจานรอด้วยผักสลัดพร้อมที่จะเสิร์ฟครับ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาคั่วเส้นกับไข่กันก่อนเลยนะครับ ตามด้วยเส้นนะครับ ต่อไปก็เป็นการผัดพริกไทยดำกันเลยนะครับ ครับ ใส่พริกกระเทียมพริกไทยดำใบมะกรูดก่อนเลยครับ ตามด้วยหมูสับนะครับ แล้วก็เครื่องครับ ส่วนการปรุงชูรสนะครับ น้ำตาลครับ ซอสปรุงรส และก็ซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันหอยนะครับ และน้ำมันงาครับ ต้นหอมพริกแดงครับ ตามได้เลยครับ พริกไทยป่นสักหน่อยครับให้หอมๆเป็นอย่างไรบ้างครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไข่พริกไทยดำของ tamsang แล้วคลิปหน้ามาดูเมนูทางร้านกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับ